มีผู้ใหญ่ใจดีนะคะผู้ใหญ่ใจดีเนี่ยจะมามอบอังกะลุงให้กับ
วิเชียรศักดิ์เจริญท่าน กรมโรงงานอุตสาหกรรมทั้งสามสี่โรงงานแล้วก็รวมถึงผู้สูงอายุทุกท่านครับก็ผมในนามของเทศบาล เมืองมาบตาพุดรวมถึงท่านรองนายกและก็ประธานสภา วันนี้ก็รู้สึกดีใจที่เห็น ผู้สูงอายุทุกๆท่านครับมีความสุขในส่วนหนึ่งต้องบอกว่าต้องขอบคุณทางบริษัทที่ เราต้องบอกว่าเรามีผู้บริหารนะครับส่วนหนึ่งเพราะสมัยก่อนเรามองอย่างที่บอก เห็นนักการเมืองเวลาเขาจะลงเลย
มารวมตัวกันที่นี่แล้วนะคะค่ะเดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งคงจะต้องขออนุญาตเรียนเชิญนะคะท่านนายก
เราก็จะจ่ายตังค์เองดีกว่าเราคุยกับท่านรองท่านประธาน คือส่วนหนึ่งเราก็เข้าใจว่า
ค่ะแล้วก็จะได้มีพิธีมอบนะคะหลังจากนั้นจะเป็นการโชว์นะคะแล้วก็วันนี้ยังมีผู้ใหญ่
ใหญ่มาเล่นอังกะลุงให้กับพวกเราแล้วก็นักข่าว
ที่จะมาเล่นอังกะลุงกันในวันนี้นะคะก็คงจะต้องขออนุญาตเรียนเชิญนะคะท่านนายกเทศมนตรีเมืองมาบตาพุดท่านนายกทวินโพ
เราได้ทราบข่าวว่าบริษัทเอ็กโก้ก็ได้มามอบอังกะลุงกับบริษัท เอ ซี จี เราพังพวกเราผู้บริหารเองถ้าเราก็คงไม่มีโอกาสที่จะไป ขอหรือว่าไปคือผมคนหน้าให้ความร่วมมือและเป็นเทศบาลที่ดีที่สุด เป้าหมายของเราจริงๆแล้วของเราทำมาอย่างต่อเนื่องทุกๆกิจกรรม ส่วนเป้าหมายเนี่ยเราต้องการให้ผู้สูงอายุนั้น มารวมตัวแล้วก็มีความสุขในการที่ใช้ชีวิตโดยเฉพาะประเทศไทยเข้าสู่เมืองสังคมผู้สูงอายุในส่วนนี้ เราเองเราก็ได้รับความร่วมมือจากหน่วยงาน ทางภาคอุตสาหกรรมและ ชุมชน โดยเฉพาะท่านประธานของเราครับอย่างที่บอกที่กล่าวมา ว่าท่านให้ความสำคัญในการที่เราอยู่ร่วมกันเพราะฉะนั้นหน่วยงานของเทศบาลก็มีหน้าที่ที่จะจัด เรื่องของโครงการต่างๆเพื่อให้ทุกคนนั้นมีความสุข
แล้วผู้สูงอายุของมาบตาพุดนี้มีสถิติมากไหมครับ
เราก็ตอนนี้ก็ จากอายุหกสิบปีขึ้นไปก็ประมาณ เจ็ดพันกว่าคน ที่
ผู้สูงอายุอยู่บ้านก็จะกลายเป็นเป็นผู้ป่วยติดบ้านติดเตียงอะไรทำนองนั้นถ้าได้มาทำกิจกรรมก็ มองดูแล้วเขาก็มีความสุขดีก็อยากให้ภาคอุตสาหกรรม มาดูแลสนับสนุนผู้สูงอายุในเทศบาลเมืองมาบตาพุดแบบนี้ให้ต่อเนื่องเพราะว่าเราจะได้มีอยู่ด้วยกันยังมีความสุขภาคอุตสาหกรรมกับพี่น้องประชาชน นะครับก็ต้องการแค่นั้น